ครับก็สวัสดีครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอารักกันทุกคนเพื่อนๆพี่น้องๆกันทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็มา นี่อันนี้ ลดงดข้าวนะครับนะ กินอินทผลัมเอานะครับนะนี่ผมมาเปลี่ยนแพ็คเอานะครับนะ ใส่ถุงเพื่อเก็บไว้ได้นานๆนะครับ ก็โอวัลตินนะครับโอวัลตินไม่น้ำตาลนะครับ นะแคนเซิลน้ำตาลนะครับ ก็กินแค่นี้นะครับอินทผลัมก็กินไม่เกิน สี่ลูกนะครับหรือไม่ก็ห้าถึงสิบลูกนะครับไม่เกินนั้นนะครับไม่อยากกิน มีคุณประโยชน์เยอะก็จริงแต่ว่าไม่ควรกินเยอะนะครับนะ ก็ไม่ควรเกินนั้นนะครับต่อวันนะครับเนาะห้าถึงสิบลูกนะครับเนาะ กินเพื่อเป็นยาเพื่อให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานเสริมสุขภาพสายตานะครับเนาะ มีทั้งคุณและโทษกินเยอะก็ไม่ดีนะครับเนาะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานก็อย่าไปกินเยอะนะครับเนาะไม่กินได้เพราะว่าโรคไตวายก็ไม่ควรกินเยอะนะครับนะ อย่างน้อยก็วันสองลูกนะครับไม่ควรเกิน นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็มากินนี่กับผมนะ ก้มกราบองค์พ่อคุณนะชาตินี้ลูกคง ไม่มีบุญในเพลงเก่าแต่ยังไม่ได้ใส่ลูกคอเริ่มจะมีลูกคอนิดนึง เป็น ศิษย์เอกองค์พ่อคุณ นรา งาม สง่า นี่ ครับ ก็ ไม่มีเงินเรียนอะไรเขาก็ได้เรียนแค่ทางไกลนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ ก็เลยร้องไปนี่เพลงเก่านะครับเนาะนี่เป็นเพลงใหม่ครับ นะก็มีซิงเกิลอยู่ในใจนะ บ่กล้าคิดดอก ย้อนเนื้อตัวอายยังเปลือขี้โคลน เนื้อตัวอายยังมอมแมม บ่ได้ดูดีมีสไตล์อย่างเขา <laughs> นี่ก็ว่าเอาหลายก็แย่ให้ ลองลองเล่นๆไปนะครับเนาะเพื่อความสนุกสนาน ก็อย่าไปคิดหลายนะครับ อันนี้ก็มานะครับลดหุ่น นะครับเสริมสุขภาพเราก็มากินอินทผลัมกันดีกว่านะครับนี่พันคาราตนะครับเนาะ สั่งมานะครับเนาะ โอ้โห ก็เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับนะ ก็ค่อยๆกินไปนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ใส่ไว้ก่อน นะ นะครับ ก็ตีนเราก็กินไป ก็ไม่ควรเกินกินทั้งสี่ลูกนะครับผมจะเล่นทั้งสองลูกก็พอละแล้วก็กินแก้วมานะครับเอาหลายใหญ่ให้นะครับพี่น้อง มาเพื่อสุขภาพครับ อืม คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ ไม่รู้จะอัดคลิปอะไรนะครับเนาะ ก็เลยมา ลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ก็ ไม่ลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมทิดโยคนซื่อเซ่อและคนบ้าด้วยนะครับ บ้าบ้ารัก ทิดโยคนซื่อแต่ว่ามัน บ้ารัก เพราะทิดโย บ้ารักตัวเองดีกว่ารักคน อื่น <laughs> ไม่ใช่อะเราเล่น นะเรื่องอะไรก็เป็นเพลงหมดนะครับเนาะ มานั่งกิน แต่ผาลำกับทิดโยไหม ทิดโย คนซื่อจะร้องเพลงไม่เพราะกล่อม ให้ฟัง <laughs> มาครับ เราหลายก็แย่ให้นะครับ คลิปนี้ก็มีที่นะครับ สวัสดีครับ สำหรับคืนนี้ก็กู๊ดไนท์ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอให้ท่านทุกคนหลับฝันดีมีความสุขมีความเจริญนะครับ มีความสุขสนุกกับชีวิตใช้ชีวิตให้ถูกให้ต้อง นะครับ มีเหตุมีผล แล้วก็มีการวิเคราะห์ และไม่เชื่อคำใครนะครับเนาะ อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใครนะครับ เราศึกษาหาความรู้ใช้สมองวิเคราะห์ แล้วก็วิเคราะห์ในทางที่ถูกต้อง ถ้าไม่รู้จริงก็ปรึกษาผู้ที่รู้จริงนะครับนะ ไม่ใช่ไปฟังใครเข้ามาแล้วก็ไปลืมน้ำมั่วไปตามเขาไม่ใช่นะครับนะ คนทุกคนพูดกันได้ แต่เขาไม่มีข้อมูลอะไรที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าเชื่อใครง่าย อย่าเชื่อใครง่ายๆนะครับ ทิดโย ขอเตือนไว้ ให้ดูให้ลึกซึ้งให้ถึงแก่นแท้ของหัวใจนะครับ ทำอะไรก็ ก็อย่าไปเชื่อพวกเพจอะไรที่หลอกลวงขึ้นมาให้เราโอนเงินหรือสั่งสินค้ามานะครับ ไม่จำเป็นต้องจ่าย ก็จ่ายไปสินค้าก็ไม่ตรงปกอะไรเงี้ย ก็พยายามดูคอมเมนต์นะครับ ดูรีวิวที่เขาเยอะนะครับนะ บางทีรีวิวนิดๆหน่อยๆหลอกตาแล้วก็อย่าไปเชื่อนะครับนะ อย่าเพิ่งเชื่อเขา หลายคนที่โดนหลอก นะ ผมก็เสียรู้ไปนิดหน่อย เงินแค่สามร้อยกว่าบาทไม่เสียดายหรอกครับ ก็เตรียมตัวเอาเองแล้วกันนะ อยู่ไม่นานนะครับพวกนี้ พวกที่ทำผิดอะไรเงี้ย ส่วนมากฟ้าจะมีตาสวรรค์จะลงโทษนะครับเนาะ อืม อร่อยครับสวัสดีครับคืนนี้กับคุณนายฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับคุณนายทูมอร์โรนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่